เวิลด์เฟล็กซ์นะฮะเราเป็นผู้ผลิตยางยืดนะฮะเส้นด้ายยางยืดนะครับผลิตเส้นด้ายยางยืดสองแบบนะฮะคือแบบเคลือบแป้งกับเคลือบซิลิโคนนะครับลักษณะการใช้งานก็จะแตกต่างกันไปส่วนใหญ่ซิลิโคนนะลูกค้าจะใช้ซิลิโคนในส่วนของแถบยุโรปหรือประเทศที่ concern เกี่ยวกับในส่วนของมลภาวะทางฝุ่นนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นแป้งมันจะมีการฟุ้งกระจายเข้าไปในโรงงานเขาแล้วก็ในส่วนของซิลิโคนตรงนี้ราคาเราจะสูงกว่าแป้งเล็กน้อยนะฮะเรามีกำลังการผลิตอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ตันต่อปีนะฮะโรงงานเราอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับแล้วก็เราผลิตภายใต้แนวคิด A Manufacturer of High Quality Rubber Thread ครับ สินค้าเราเนื่องจากเราเป็น Industrial Product ใช่ไหมฮะลูกค้าซื้อของเราไปเขาต้องเอาไปแปรรูปต่อนะฮะเพราะฉะนั้นสินค้าเราเนี่ยลูกค้าซื้อซื้อแล้วก็ต้องซื้อซ้ำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ในส่วนสัดส่วนของการขายของเรานะครับสัดส่วนการขายเราเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราขายส่งออกนะอีก สองเปอร์เซ็นต์ ขายในประเทศนะครับแต่ในส่วนของตลาดที่เราส่งออกนะฮะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่เมืองจีนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่โซนเอเชียอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะไปที่ตลาดอเมริกาใต้และที่เหลืออื่นๆเป็นพวกรอบโลกเลย เพราะว่าความต้องการหลักๆอยู่ที่ต่างประเทศต่างประเทศจะมีความต้องการทั้งในส่วนของยางยืดมากเมืองไทยการเป็นเมืองไทยจะไม่ค่อยอยู่ไม่ไม่ค่อยอยู่ช่วงขาขึ้นเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ก็คือที่เราขายในเมืองไทยคือประคองรักษาราคาลูกค้าเก่าๆไว้ แต่ถ้าพูดถึง demand จริงๆจะอยู่ที่เมืองต่างประเทศเนื่องจากว่าค่าแรงต่างประเทศจะถูกกว่าค่าแรงในเมืองไทยอย่างเช่นประเทศบังกลาเทศประเทศปากีสถาน ตัวนี้สองเมืองนี้รู้จักอยู่แล้วว่าเป็นแหล่งการเป็นส่งออกใหญ่ของโลก ขณะเดียวกันที่เมืองจีนก็มีเหมือนกันนะฮะเมืองจีนเนี่ยมันมีหลายมณฑลมากเลย นะแต่ละมณฑลก็มีความต้องการใช้ยางที่แตกต่างกันไปที่เมืองจีนเรามี distributor อยู่หกราย นะฮะอยู่ทั่วทุกมณฑล มณฑลละมณฑลละหนึ่งราย นะครับสาเหตุที่เรามี distributor เนื่องจากว่าแต่ก่อนเราเคยเจอปัญหาในส่วนของ ใครมาเราก็ขายเขา ทำให้เขาตีกันเอง เราไม่เราเราไม่สามารถเรียกราคาขึ้นได้เลยเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่แบ่งเป็นแบ่งเป็นโซนนิ่งไปเลยให้เอเย่นแต่ละรายเนี่ยดูแลลูกค้าในแต่โซนโซนนั้นๆไปนะครับ ส่วนจุดนี้เราก็สามารถเรียก image เราได้ระดับหนึ่งแล้ว สาเหตุหลักๆเลยนะที่ลูกค้าเลือกเรานะฮะในการที่จะซื้อยางยืดจากเราเนื่องจากว่าเรามีสินค้าที่หลากหลายครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มเขาเขาใหญ่กลุ่มเบอร์ใหญ่ที่ว่าจะเป็นพวกโซฟาหรือพวกสายรัดทั้งหลาย เขาขนาดกลางทำเป็นพวกยางขอบกางเกงทั่วไปชุดชั้นในหรือเขาขนาดเล็กที่ทำเป็นส่วนของพวกถุงเท้าอะไรพวกนี้นะฮะที่เขาเลือกเราเพราะเรามีของเรามีสินค้าครบวงจรขณะที่ผู้ผลิตในเมืองจีนเมืองจีนมีผู้ผลิตยางยืดเองเหมือนกันแต่ว่าเขาทำได้แค่ในส่วนของเขาใหญ่กับเขาธรรมดาเท่านั้นถ้าลูกค้าคนไหนที่ต้องการเขาเล็กก็ต้องต้องมาหาเราประกอบกับว่า เรามีการ treat ลูกค้าแบบเพื่อนกันนะฮะเรามีอะไรเราให้ข้อมูลลูกค้าตลอด ลูกค้าถึงติดใจในบริการของเรา นะฮะเพราะว่าเรา provide service ที่ที่ดีกับลูกค้าไปนะลูกค้าบางรายเขามีการซื้อทั้งซื้อทั้งเรากับทั้งมาเลเซีย แต่เขา compare บริการกันแล้วเขา ชอบที่จะมาซื้อเรามากกว่า เรื่องของยางนะฮะยางเนี่ยเป็นต้นทุนหลักๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเลยนะฮะตรงจุดนี้เรามีการบริหารต้นทุนความเสี่ยงโดยที่เราจะใช้วิธีการ cost plus เข้าไปในราคาสินค้าขายของเราแล้ว offer ให้ทางลูกค้าไป นั่นหมายความว่าไม่ว่ายางจะขึ้นหรือลง เราจะมี margin ที่แน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้ายางขึ้นเราก็บวกราคาเข้าไป แล้วก็เสนอราคาบวก margin เข้าไปนะ offer ไปลูกค้าไป ตรงจุดนี้เราสามารถกันความเสี่ยงในส่วนของความผันผวนของราคายางได้ครับเพราะลูกค้าที่อยู่ในวงการนี้เขาจะรู้สถานการณ์ยางอยู่แล้วเหมือนกันนะเขามีการติดตามอยู่ นะฮะ เราไม่มีการสต็อกสินค้านะครับแต่ว่าจะมีบางช่วงที่ว่า เราสต็อกสินค้าโดยการที่ซื้อสต็อกไว้ฝากสต็อกไว้ที่ทางซัพพลายเออร์เราอย่างเช่นซื้อ forward ซื้อน้ำยาง forward จากทางซัพพลายเออร์เราอย่างเช่นณเดือนนี้ใช่ไหมเดือนสิบสอง เราจะซื้อส่งมอบเดือนหนึ่งหรือส่งมอบเดือนสองก็อยู่ที่คุยกันแต่ว่าทุกออเดอร์ที่เราซื้อจะมีการ matching ในส่วนของออเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำยางกับออเดอร์จะ matching ทำการล็อกกันไว้แล้วเพื่อกันความเสี่ยง ถ้า จี พี นะฮะถ้าปีหกสามนะฮะ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าครึ่งปีแรกของปีนี้นะเดือนหนึ่งถึงเดือนหกเนี่ยนะฮะ จี พี เราอยู่ที่ สิบสามจุดสามหนึ่ง แล้วครับ นะก็คือ จี พี ขึ้นเนื่องจากว่าเราปรับกลยุทธ์ของเราในเน้นการขายในส่วนของพวก end user เพิ่มมากขึ้นด้วยแผนกลยุทธ์ที่เราวางไว้นะฮะเราน่าจะ maintain ระดับสอง digit ดูต่อได้นะครับผมก็คงไม่เหลือแค่ digit หนึ่งแล้วฮะ เรื่องของ capacity ของเรานะฮะตอนนี้เนี่ยเมื่อต้นปีเรามีการเพิ่ม capacity เรามาแล้วนะฮะประมาณ สี่พัน ตัน ซึ่งก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าเพราะว่า ปีที่แล้ว utilize เราอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีนี้เราเพิ่มขึ้นเราเพิ่มกำลังผลิตของเรามาแล้ว utilize เราก็เพิ่มขึ้นอีกเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้เรายังมีติดค้างส่งออเดอร์ลูกค้าอยู่เหมือนกันนั่นหมายความว่าด้วยแผนกลยุทธ์ที่เราทำมาเนี่ยมัน work มัน success ทำให้เรามีรับออเดอร์ลูกค้าต่อหน้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งแผนการที่เราเราเข้า IPO เนี่ยเรามีแผนอยู่แล้วที่ว่าเราจะเพิ่มกำลังการผลิตของเรา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ตันนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เราจะแบ่งเป็นสองเฟส เฟสแรกของเราอ่ะจะอยู่จะเสร็จประมาณสักช่วงกลางปี สองห้าหกห้า นะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะได้ประมาณ หกพันสองร้อย ตัน ขณะที่เฟสที่สองที่เราวางไว้คือประมาณปลายปี หกห้า ซึ่งน่าจะ effective จริงๆก็ประมาณต้นปี หกหก เรามั่นใจที่ว่าเราขยายกำลังผลิตนี้เรายังเต็ม capacity ของเราอยู่แน่นอน ส่วนวัตถุประสงค์ที่เราเข้า พี ไอ โอ เราต้องการนำเงิน นำเงินที่ได้จากการขายหุ้น ไอ พี โอ มาเป็นในส่วนของ เงินทุนในการขยายโรงงานของเรานะฮะเราจะขยายโรงงานภายในพื้นที่ของเราเราไม่ได้ไปไปพื้นที่นอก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 โรงงานเราเลยนะฮะ แอเรียอยู่ที่ระยอง ขณะเดียวกัน เราก็จะเอาเงินเนี่ยมา ชำระหนี้เงินกู้สถาบันบางส่วนนะฮะ แล้วก็เนื่องจากว่าเรามียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นเราจำเป็นต้องเอาเงินบางส่วนมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการของเราครับ เราเชื่อมั่นนะครับด้วยประสบการณ์ของเราที่ยาวนานกว่ามากกว่า สามสิบ ปีนะครับ เรามีตลาดทีมการตลาดที่แข็งแกร่งเรามีสินค้าที่หลากหลายนะฮะและเรามีพันธมิตรทางทางการค้าของเราที่เหนียวแน่นนะฮะตรงจุดนี้ เรามั่นใจในทีมงานของเราทุกทุกทุกภาคส่วนว่า ยังไงเราก็น่าจะโกรธเติบโตต่อเนื่องตามเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ครับ
ตัว Product เนี่ย มี Variety สูง เพราะว่าอย่างที่ผู้บริหารหรือว่าใน Story ที่เปิดเผยนะครับว่าเราสินค้าของ เวิลด์เฟล็กซ์ ไม่ใช่ End Product คือเป็น Mid Mid Chain Product ที่จะต้องเอาไปใช้ ในพวกโดยเฉพาะอุตสาหกรรมพวก garment จริงๆเป็นปัจจัยสี่ที่เราใช้กันอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่ได้ใช้โดยตรงนะครับเราเราใส่เสื้อผ้าเราใส่กางเกง กางเกงใช้ยางยืด ยางยืดก็ต้องมาหาใน Product ของของ เวิลด์เฟล็กซ์ อันนี้นี้เป็นประเด็นที่ที่ต้องเกริ่นก่อนให้เข้าใจ ความน่าสนใจก็คือ กลยุทธ์ในการที่เขาเติบโตในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าไปดูข้อมูลเนี่ยจะเห็นว่าบริษัทโตทั้งในเรื่องของยอดขาย โตเรื่อง volume และที่สำคัญโตในเรื่องของอัตรากำไร นะครับ ตัวนี้ก็มาจากแผนธุรกิจที่วางไว้ แล้วมันก็ส่งผลนะครับ แผนธุรกิจในแง่ของการที่จะไปบุกตลาดเพิ่มเติมนะครับการบุกตลาดเพิ่มเติมทำให้ได้ Economy of Scale การบุกตลาดเพิ่มเติมทำให้ทราบว่าสินค้าที่มี วาไรตี้ของสินค้าเนี่ยมันมีอย่างไรทำให้บริษัทซึ่งเองเป็นผู้ผลิตและอยู่ในธุรกิจมานานนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกว่า คิดค้นนะครับตัวผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์กับ End Product ที่มี Variety ได้เช่นกันนะครับแล้วประกอบกับ ตัว Supply Chain ของธุรกิจ อยู่ในเมืองไทยนะครับเราเราอยู่ในต้นแหล่งของเรียกว่าเราเองก็เป็นเรียกว่าแหล่งแหล่งยางพาราของระดับโลกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่ที่ เสริมสอดคล้องกันนะครับ ถ้าดูจากงบจะเห็นแล้วการการที่โตขึ้นทั้งทั้งทั้งยอดขายและกำไรอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับอย่างชัดเจน บริษัทก็ยังวางแผนที่อยู่ในแนวคิดอยู่แล้วที่จะมีการการขยายกำลังการผลิตเพื่อรองรับกับกลยุทธ์ที่วางไว้ก่อนหน้านั้นนะครับในการโตให้โตได้อย่างต่อเนื่องนะครับครึ่งปีนี้โตมาที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างโตเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับที่อยู่ที่ ยังยังกำไรมาไม่ถึงระดับนี้ครึ่งปีโตกว่าปีที่แล้วทั้งปีนะครับเราก็หวังว่านะครับเราหวังว่าแผนธุรกิจบริษัทเนี่ยและออเดอร์ที่มีความชัดเจนแล้วในปีนี้เราก็มั่นใจในการโตนะครับอย่างต่อเนื่อง บริษัทไม่เลือกที่จะค้าขายกับต่างประเทศ บริษัทค้าขายกับคนที่ต้องใช้ Product เขา คนที่ต้องใช้ Product เขาก็คือพวกผู้ผลิตที่เป็นโรงงานผู้ผลิต garment ส่วนใหญ่ ซึ่งต้องถามว่าในโลกเราแหล่งผลิตอยู่ที่ไหน แหล่งผลิตจะอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเป็นจะเป็นลักษณะของประเทศที่ใช้ labor intensive ฉะนั้นก็จะมีพวกบริษัทอย่างที่บริษัท ทาง เวิลด์เฟล็กซ์ ได้เรียนนะครับ มีตลาดใหญ่ ผู้ผลิตใหญ่ ในในตัวสินค้าที่ใช้สินค้าของ เวิลด์เฟล็กซ์ ยังอยู่ที่จีน ประเทศที่มีการผลิตในพวก garment หรือพวกที่ใช้เส้นด้ายยางยืดเนี่ย กระจายตัวอยู่ในส่วนอื่นภูมิภาคเช่นตะวันออกกลาง ซึ่งบริษัทก็ได้ได้ได้มี footprint ในที่นั่นแหละได้มีการขยายตลาดไป ฉะนั้นต้องต้องตอบอย่างนี้มากกว่าว่า supply chain ต้นปลาย chain จริงๆแล้ว อยู่ที่ไหนในโลก ถ้าวันหนึ่ง chain กลับมาที่ไทย เราก็เราก็ค้าขายกับคนไทย ทีนี้อย่างที่บอกฮะสินค้าเรามันถูกนำไปใช้ต่อ มันไม่ได้สินค้าสำเร็จรูป ฉันต้องถามว่าผู้ถูกนำไปใช้ผู้นำไปใช้ต่อเนี่ยฐานการผลิตเขาอยู่ที่ประเทศใด อยู่ที่ใดในโลกมากกว่า ผมมองต่างนะครับ แข่งขันเนี่ยมันต้องตอบมาก่อนว่า มันต้องมาจากว่าผู้ผลิตที่ต้องใช้ยางยืดเนี่ยมันเป็นใคร แล้วเขามี supply ที่นั่นได้ไหม หรือเขาต้องเป็นการ import เข้ามาถ้าอ่าฉะนั้นประเทศ เวิลด์เฟล็กซ์ ได้เปรียบอะไรอยู่ในประเทศที่เป็นแหล่งวัตถุดิบอยู่แล้ว ถ้าต้น chain เราเราเราไปกลาง chain ต้น chain เราอยู่ในแหล่ง ปลาย chain ที่ไหนก็ได้ครับ เราเพิ่งได้รับการนับหนึ่งแบบคำขอนะ อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคของกระบวนการของกลตนะครับ เนื่องจากว่ามันมีการเสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นของไทยรับเบอร์ในผ่านในที่เรียกว่า พี เอ็ม ที Right นะครับ เราคาดการณ์ว่าด้วยกระบวนการต่างๆ รวมทั้ง เราจะอัปเดตตัวเลขนะครับให้สะท้อนงบ quarter สามนะครับ เราเลยคาดว่าเราจะเสนอขาย คาดว่าในช่วงธันวาครับกลางธันวา